ค่ะคนที่เดินในตัวบุญก็ บุญก็สำคัญเช่นกันเพราะบุญทำให้เกิดความสุขเมื่อเราได้เห็นต้นไม้เห็นธารน้ำเห็นภูเขาเห็นดอกไม้เห็น สภาวะสถานที่ร่มรื่นทำให้เราคิดถึง สมณะหรือ การปฏิบัติหรือเสียงเพลงหรือเสียงนกเสียงอะไรที่น้อมไปถึงกับได้ ฟังธรรมกับของพระพุทธองค์ ในสมัยครั้งก่อนหรือในสมัยครั้งนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องประกอบไปด้วยสถานที่ต่างๆเวลาพระพุทธองค์เสด็จไปไหนทำอะไรเราก็จะมีปิติหมดถ้าเกี่ยวกับพระพุทธองค์หรือเหมือนกับพ่อกับแม่หรือเหมือนสมัยครั้ง ที่ พระคุณเจ้า มากๆเยอะๆเวลาทำบุญตักบาตรถ้าเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเดินอยู่ใน ฐานะที่สำรวมหรือ ผู้ที่อยู่ในบุญกุศลก็คิดถึงดอกไม้จะเอามาโปรยมาโรยมาถวาย ประกอบด้วยความเป็นสมนัตคือความสุขใจที่ได้เจอกับ พระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็คิดถึงบุญคิดถึงการให้ทานคิดถึง สถานที่ที่ที่พระพุทธเจ้าเคยอยู่อย่างสงบเห็นดอกบัวเห็นสระบัว ก็ไประลึกถึงว่าบัวสีเหล่าตามที่พระพุทธองค์ได้พิจารณาที่จะโปรดสัตว์โลกในครั้งแรกว่าพระพุทธองค์พอได้ธรรมะที่ยังลึกซึ้งลาดลุ่มลึกแล้วก็ ไม่ได้ นึกคิดว่า จะเพียรจะสอนพรหมอาราธนานิมนต์ว่าพระบุคคลที่กิเลสน้อยก็ยังมีเนี่ยก็เดินมาถึงสระน้ำเนี่ยดูเห็นมีมีดอกบัวมีหอยปูปลามี ใบบัวนี่ก็เป็นธรรมะ ทั้งหมดดอกบัวที่จะเริ่มรับบานแสงอาทิตย์ รอที่จะบานแสงอาทิตย์ก็คือดอกบัวที่พ้นน้ำ ดอกบัวที่พ้นน้ำที่อยู่เหนือน้ำพร้อมที่จะรอรับแสงสว่างจากอาทิตย์ถึงจะบานนี่ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงสว่างบัวบางดอกก็เริ่มแย้มจะรับแสงอาทิตย์แล้ว เปรียบเหมือนกับว่าธรรมะ สอดส่องเหมือนแสงสว่างทำให้ ผู้คนบุคคลที่ ประพฤติปฏิบัติธรรม พอได้รับธรรมะ เข้ามาสู่จิตสู่ใจก็ ทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นในดวงจิตดวงใจแป๊บหนึ่งว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะของข้าพเจ้าที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีเพราะเรา เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มันก็แวบขึ้นมาภายในจิตภายในใจ ได้เหมือนกันเพราะว่าธรรมะถึงแม้จะนิดเดียวหรือประโยคเดียว มันก็จะทำให้สามารถเจอแสงสว่างในทางธรรมได้ค่ะ ก็เราพูดกันถึงว่าเรื่องบุญเรื่องกุศลนี้ก็คือว่ามันมีหลายแบบบุญบุญกิริยาของเราที่เราช่วยเหลืองานวัดต่างๆก็เป็นบุญตั้งแต่ว่า เมื่อกี้เราจะพูดถึงดอกบัวสีเหล่าและพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็พิจารณาดอกบัวสีเหล่าว่าบุคคลที่ควรโปรด ให้ ดวงตาเห็นธรรมหรือกิเลสน้อยก็ยังมีก็ได้มาพิจารณา ในเรื่องของดอกบัวสีเหล่าว่าดอกบัวพร้อมที่จะรับ แสงอาทิตย์เหมือนกับว่าทำพร้อมที่จะสอดส่องให้ผู้ที่ จะฝึกธรรมะจะเข้าใจธรรมะเราสอดส่องกันตั้งแต่มาเรื่องบุญเรื่องกุศลมาตั้งแต่การให้ทานการให้ทานก็มีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของมนุษย์ที่จะให้เราได้เกิดเป็นได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถ้าไม่ประกอบไปด้วยทานนี้เสื้อผ้าหาปอนที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอะไรมันก็จะไม่อำนวยความสะดวกและความสบายยานพาหนะอะไรถ้าเราไม่เคยทำไม่เคยสร้างมันก็จะไม่มีบุญกุศลนั้นตรงนี้เราไม่ได้เสวยผลเพราะฉะนั้นการทำบุญอะไรต่างๆที่เราช่วยขนขวายในกิจที่ชอบ ด้วยกำลังแรงกำลังกายกำลังใจของเราบุคคลที่ไม่มีเงินมีทองเราก็ใช้กำลังแรงกายแรงใจที่เราจะช่วยงานต่างๆของพุทธศาสนาได้ของการสร้างบุญได้แต่ถ้าคนที่มีทั้งแรงกายแรงใจและก็แรงทรัพย์สมบัติแรงเงินที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงและก็เรามีเหลือมีกินมีเก็บมีใช้ใช้จ่ายอย่างสะดวกไม่มีความลำบากเลยไหมเรื่องการเดินเราก็ไม่เดือดร้อนลูกหลานก็ไม่เดือดร้อนบุคคลสามารถแบ่งส่วนของเงินทองมาใช้ในเรื่องบุญกุศลเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นอริยทรัพย์ของเราในอย่างเช่นนี้อาจารย์แม่มายืนอยู่ที่กำลังก่อสร้างโรงครัวตอนนี้สร้างโรงครัวแล้วก็ให้เป็นที่ฉันของพระอาจารย์อาหารแต่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเราก็จะไปทำครัวแล้วก็ทำอาหารแล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นที่พักรับประทานอาหารของญาติโยมได้ใช้เสนาสนะอย่างอำนวยความสะดวกตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างชั้นที่หนึ่งนี่ก็คือว่าเราวางการและยังวางการชั้นชั้นที่สองตอนนี้ก็ ที่ทอดกฐินครั้งที่แล้วก็ได้ทำในจุดนี้อยู่แต่ว่าถ้าว่าเอินกำลัง ร่อยหรอไม่พอเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ต่อก็เราก็สามารถที่จะบุคคลที่มีความปรารถนาจะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการสร้างเสนาสนะเอินทองเราพอมีพอใช้พอเหลือกินเหลือใช้ ฝากไว้ในพุทธศาสนาก็ไม่ขาดทุนอะไร เพราะว่าจะได้อานิสงส์เป็นวิมานและก็เป็นทิพย์ที่อยู่อาศัยอุดมสมบูรณ์และก็มีมีประโยชน์ต่อพุทธศาสนาเพราะว่าคนที่ได้มาประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็ได้ เป็นที่พักและก็ เดินจงกรมได้จันทานรับประทานอาหารได้เป็นที่พักของโยมได้บุญก็จะหลั่งไหลไปสู่ผู้ที่ก็มาทำบุญทำกุศลเวลาก็มา ได้รับประทานอาหารอิ่มก็ได้นั่งสถานที่ในที่สัปปายะไม่ตากแดดตากฝนมีความสุขมีความสบายบุญก็จะหลั่งไหลไปสู่ญาติโยมทุกคนเวลาเราไปประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือเขามีความทุกข์มาจากที่ตรงไหนแบบไหนพอก็มาได้รับธรรมะก็ได้มาเจอกับสถานที่ที่เหมาะสมสัปปายะในเรื่องของการทำความเพียรหรือความเป็นอยู่มีความเจริญก้าวหน้าตั้งจิตและก็ตามและก็สภาวะแวดล้อมต่างๆทั้งได้เพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้มาพบกันเจอกันก็มีความสุขมีความสบายบุญก็จะหลั่งไหลไปสู่ผู้ที่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนการกระทำทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการ ร่วม ในฐานะอะไรหรือภาวะอะไร ได้ทั้งหมดด้วยได้คิดช่วยคิดช่วยงานช่วยทำ ช่วยให้การศึกษาช่วยให้ความรู้ช่วยติดต่อ รายการต่างๆได้ทั้งหมดเลยก็แสดงว่าบุญนี้เราที่ทำให้เรามีความสุขนี่เราหาได้ไม่ยากเลยก็ขออนุโมทนาสาธุนอกจากบุญแล้วเราก็จะต้อง ถึงกับการฝึกจิตฝึกใจที่เรามีความทุกข์ในเรื่องอะไรต่างๆอยู่ถ้าเรามีบุญมีวาสนาพอจิตมีความสุขและเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิพอเรานึกถึงการภาวนาเรานึกถึงการละกิเลสเราเรานึกถึงความกลับกรอกที่ไม่มีที่สิ้นสุดเรานึกถึง วิบากกรรมที่เราประสบพบเจอมาอดีตหาความสุขอะไรไม่ได้พอย้อนไปดูแล้วมันมีแต่ความทุกข์ที่ต้องดิ้นรนทะยานอยากอันนู้นอันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นวิปัสสนาแสดงว่าเราเนี่ยเป็นผู้เดินมาตามลำดับบุญเราก็เสวย ภาวนาที่ละกิเลสเราก็ทำได้ แล้วก็ บุญที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างยิ่งและก็ บุญแล้วก็ได้เราได้สวรรค์พอได้ความเป็นมนุษย์สมบัติและก็ได้สวรรค์สมบัติและก็จนเราไปถึงการภาวนาเราก็จะสร้างสมอบรมคุณธรรมของ นิพพานสมบัติได้ดียิ่งขึ้น ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับฟังรับชมในคลิปนี้ขอให้มีอายุวันนะสุขภละ มีความสุขพ้นจากความทุกข์กันทุกคนทุกท่านเตือนขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายสาธุอนุโมทามิค่ะ